ตื่น <laughs> น้ำพูดไม่ตกเลย ยายแม่ตาบอกว่าตื่นแล้ว เอ็กโอก่อน เอ็กโออีกทีสิ อ่ะ เอ็กโอ เอ็กโอ ก่อน เร็วๆ เอา ไปไหนล่ะ หืม มา อึบอืม มา อ้อนกัน มาอ้อนกัน มาอ้อนกัน เอ็กโอ ทีเดียวเองเหรอวะเนี่ย ฮะ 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 เอ็กโอ ทีเดียวเองเหรอ เอ็กโอ ทีเดียว อืม อืม อย่าขาม อย่าขาม อืม อย่าขามปั่นใหญ่เลย ปั่นแลดูปั่นใกล้จะพังแล้วสงสัยอีแม่จะได้ซื้อใหม่อะ ฮะ นี่ขนาดซื้ออย่างดีให้แต่ก็อยู่ได้นานอยู่นะอันเนี้ย อืมแลดูปั่นฝืดๆ อืม โอเคยัง อืม โอเคยัง โอเคแล้วเตรียมเข้ากรงเดี๋ยวยังไม่ถึงกรงเอา เอาเข้าเองด้วย เอาเข้าแล้ว เอ็กโอ ด้วย เข้าแล้ว เอ็กโอ ก่อนยังไม่ เอ็กโอ เลยอ่ะ จุ๊บแล้วเหรอ เอาจุ๊บ อืม อืมไหนเข้าแล้วยังไม่ เอ็กโอ อ่ะ อะ โอ้ จุ๊บก่อน ทำไมอ่ะ ทำอะไร อ่ะเข้าจุ๊บก่อน มา เอา คันไข่ คันไข่เฉย อืม เดี๋ยววันนี้ต้องทำความสะอาดกรงหน่อยละ อืม ต้องเปลี่ยนแผ่นรองกรงละ ได้เวลาละ อืม โอ้ คันไข่อายเขา โอ้ อืม ตายแล้ว คันไข่ ไปดีกว่า เออดูยายขามก่อน ยายขามปั่นเป็นยังไง ฮะ แล้วดูปั่นใกล้พังนี่แม่ว่าเนี่ย หืม หืม อืม เดี๋ยวเอากล้วยให้แป๊บนึง อืม